เอาละสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว นี่เลย ชุดปฐมพยาบาลของ Rhino นะครับ เป็นกระเป๋านะครับ เป็น IFAK นะครับ ขนาดประมาณ บอกไม่ถูกอะแต่ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นะครับอ่ะเขามีนี่มาให้ มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็มี TCCC Card นะครับ เอาไว้สำหรับจดนะครับว่า ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นตรงไหนบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะฮะเพื่อจะได้ส่งให้ โรงพยาบาล รักษาในขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่กัน อ่ะมันก็จะมีของตามนี้นะครับ แล้วก็จะมี วิธีการ ต่างๆนะครับในการใช้นะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวแกะดูกันดีกว่านะครับ แกะดูกัน อันดับแรกคือให้แพดมาเลยนะครับแพด แบบนี้นะครับ เป็น tourniquet นะครับ เป็นก้านเหล็กนะครับ แล้วก็กรรไกรแบบ multi นะครับ ห้อยได้นะครับ เอาไว้ห้อยไว้เกี่ยวได้ นะฮะ แล้วก็ปากกานะครับ ปากกาไว้เขียน แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับต่อไปมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ดูซิโอเค นี่นะครับ มี Emergency Bandage ขนาด 4 นิ้ว Emergency Bandage ขนาด 4 นิ้ว แล้วก็ อันนี้เทป เหมือน เทปที่มันฉีกง่ายๆนะไว้แปะนู่นแปะนี่นะครับ ต่อไปเป็น Compressed Gauze นะครับ Compressed Gauze ถุงมือสีฟ้า แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน ผ้าพันแผลนะแบบพันรัดอีกทีหนึ่งนะครับผ้าก๊อซพันแผลประมาณนี้ แล้วก็ Chest Seal Chest Seal Chest Seal นะครับ Chest Seal แบบนี้นะครับบรรจุอยู่แล้วก็ มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว อ๋อมีประมาณนี้นะครับ อ๋อแสดงว่า คู่มือน่า จะบอกวิธีใช้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ครบไง มันก็ต้องซื้อชุดใหญ่กว่านี้เนาะ อ่ะ อันนี้ ก็ได้ไปประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ ทวนกันอีกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่กัน Chest Seal นะครับ เทป ผ้าก๊อซพันนะครับ ผ้าก๊อซ Compressed Gauze ไว้กดห้ามเลือดนะครับ แล้วก็ Emergency Bandage นะครับ แล้วก็ Tourniquet นะครับ สายรัดห้ามเลือด เป็นแบบก้านเหล็กนะครับ กรรไกรนะครับ ถุงมือนะครับ แล้วก็ ปากกา ไว้เขียนบอกเวลาตรงแถบเวลา สายรัดห้ามเลือดนะครับ แล้วก็กระเป๋า พร้อมกับแพทนะครับ เป็นระบบ MOLLE นะครับ ระบบ MOLLE แนวตั้งนะครับ หรือใครจะไปหาวิธีดัดเป็นแนวนอนก็ได้แล้วแต่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ